สนับสนุนโดย เหรียญมหานิยมเรียกทรัพย์เทพจำแรง ปลุกเสกโดยครูบากิษณะ ดีคอนแทค ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลสุขภาพตา หวยอัพคอลลาเจน 10,000 มิลลิกรัม ฟื้นฟูสุขภาพผิวให้ขาวกระจ่างใส ลี่เป่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร พลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติ Natural Fiber ผลิตภัณฑ์ควบคุมน้ำหนักจากเอนไซม์สับปะรด โรงเรียนสอนผสมเครื่องดื่มค็อกเทลแห่งแรกในประเทศไทย เลอแปง สนุกหลากหลายอร่อยหลากรส เสรีรักษ์อุปกรณ์ถ่ายทำให้เช่า สถาบันสอนการแสดงเดินแบบเซเว่นเซนส์ ตะกรุด9ยอด9มหามงคล9มหาจักรวาล โดยธรรมสถานแม่ชีหลวงดา
ผู้กองครับ
มีอะไรเหรอ
ผมว่าเราน่าจะพักกันก่อนนะครับ เราเดินมาครึ่งวันแล้วนะครับ
ผมเห็นด้วยครับ
ไม่ได้ ยังไม่ถึงเป้าหมายเลยต้องไปต่ออีกเนินเขาอีกสองลูกนู่น ไปต่อ
ผู้กองครับผู้กอง มีท่านพุทธทาสด้วยครับ
มีก็ว่าไปสิ ทุกคนไหว้ ผู้กอง
ฮะ
นั่นงูผู้กอง
เฮ้ยแค่งูมันจะกลัวอะไรวะ
เข้าไปจับสิ
ใครครับผู้กอง
นายนั่นแหละ
ผมไม่ได้กลัวก็ให้คนที่กลัวทดลองก่อนไม่ได้ครับผู้กอง
ไม่กลัวก็เข้าไปจับสิ
ก็บอกแล้วผมไม่กลัวใครคนที่เขากลัวจับก่อน
จะไปดีๆหรือจะให้ทำโทษก่อน
ผมไม่ได้กลัวผู้กองก็ได้
ไปสิเร็ว
โอ้ย
เร็วเข้า
นี่ไง
เฮ้ย
ผู้ปลอมอ่ะ ผู้ปลอม
ดู กลัวอะไร
เองเนี่ยกลัวแม้กระทั่งงูปลอมแล้วจะไปสู้รบใครไหววะ
ผู้กองผมเคยโดนงูกัดครับ แต่ถ้าเป็นทหารหรือเป็นโจรต่างด้าวเนี่ยผมไม่กลัวนะครับ
ใช่ครับใช่
ให้มันจริงเถอะ เวลาจวนตัวแก้ไขกันเองแล้วกัน อ่ะพวกเราไปกันต่อ
ครับผม
แล้วพี่อาร์ตล่ะกลัวงูหรือเปล่า
อะไรที่เป็นสัตว์อะพี่กลัวหมดละ
แล้วไอ้นี่อะจิ้งจกกลัว
เฮ้ย
ไม่มีอะไร
ตุ๊กแกล่ะกลัวไหมตุ๊กแก
ไปเถอะไปเถอะผู้กองไปถึงโน่นละ
คนยิ่งกลัวอยู่
เสียฟอร์มหลายชั้นเลยเนาะ
เราต้องหาที่พักกันก่อน
แต่เดินมาตั้งนานยังไม่เห็นบ้านใครสักหลังเลยครับผู้กอง
เราถามชาวบ้านดีกว่าไหมครับ
เอ้ามาพอดีเลยนั่นน่ะ ลองถามดูที่นั่นน่ะ
ไปสิ ก็หน้าเหมือนกะเหรี่ยงอยู่แล้วไปสิ
โอ้ ผมเป็นคนไทยนะครับฟังภาษากะเหรี่ยงไม่รู้เรื่องหรอก
คนหน้าเหมือนอยู่แล้วอ่ะลองดูสิ
ไปสิ
เอางั้นเหรอ
บิน
ก็ลองดู อีตมันมัน ดู บุ
มาลูกมาเร็วเร็วลง
ช่วงนั้นตอนสมัยที่ยังอยู่ตามแนวชายแดนช่วงอยู่ชุดหมวดค93เครื่องยิงลูกระเบิด ช่วงนั้นมันเป็นชายแดนมันมีการปะทะระหว่างชนกลุ่มน้อยกับทหารพม่าก็รบกัน ซึ่งมันมีการปะทะแล้วก็ เรื่องตำรวจชายแดนมีหน้าที่ พิทักษ์ตามแนวชายแดนซึ่งจุดที่การแบ่งพื้นที่ก็คือจุดที่สูงที่สุดของเขาซึ่งด้านหนึ่งจะเป็นประเทศไทยอีกด้านหนึ่งเป็นเพื่อนบ้านซึ่งแบ่งพื้นที่กัน และการที่มีการรบกันเนี่ยมันจะมีการที่ มีการยิงเพื่อผลักดัน ชนกลุ่มน้อยให้ออกนอกพื้นที่หรือทำลายชนกลุ่มน้อยแต่การยิงเนี่ยอาวุธที่ยิงมันเป็นเครื่องยิงลูกระเบิด จากฟังจากน้ำเสียงน่าจะเป็นค60แต่ว่า กระสุนเนี่ย มันเลยแนวเขาขึ้นมาเลยจุดที่จะยิงฝ่ายชนกลุ่มน้อยมันเลยข้ามมาตกเอาแนวชายแดนของฝั่งไทย จังหวะนี้ยิงมาเนี่ย มันมีลูกหนึ่งที่มันช็อตแล้วมันตกมาหลังแนวซึ่ง เกิดการระเบิดแล้วจังหวะที่เราตรวจการอยู่ ผมตรวจการอยู่บนสันเขาแล้วปรากฏว่ามันมีชิ้นส่วนของระเบิด มันแตกแล้วเราก็ไม่ทันสังเกตว่ามันตกไกลพอประมาณแต่มันมีชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งมันบินมาโดนเอาโหนกแก้มมันก็บาดเข้าไปตรงแก้มตรงนี้บาดเข้าไป มาดูอีกทีถ้ามันเปลี่ยนจากจุดตรงนั้นมาตรงคอหรือตรงไหนก็คงจะจบชีวิตตรงนั้น แต่เราอาจจะเป็นเพราะว่า เราทำหน้าที่ของเรา รักษาพิทักษ์ชายแดนก็ได้แค่เลือดนิดๆซึมๆก็คงจะเป็นเพราะพระบารมีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทำให้แคล้วคลาด
ฝากด้วย
รู้ไหมว่าเมื่อเย็นเกิดอะไรขึ้น ทหารต่างด้าวมันถล่มพวกเราอย่างหนักเลย
ผมไม่สนแล้วผู้กอง มาวันแรกก็เจอเขาซะแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดกลับบ้านกันหรือเปล่าเนี่ย
พี่บินก็ หัดควบคุมสติซะบ้างสิ
พี่ไม่ไหวแล้ว พี่กลัวตายอ่ะ
ไม่ไหวก็กลับบ้านไป
จะกลับไปยังไงล่ะเสือก็คาบไปกินดิ
มีปืนเนี่ยไปกลัวอะไรอ่ะ โผล่มาก็ยิงโป้งโป้งโป้งไปเลยสิจะไปก็ไป
ไม่ไปแล้ว
คำขวัญว่าไงพลบิน
เสียสละอดทน ดำรงตนอย่างมีเกียรติครับ
และมีเกียรติหรือเปล่าเนี่ย
พี่ต้องมีสติและหนักแน่นนะ เรามาทำเพื่อประเทศชาติ
โอ้ย
เจ็บไหมเนี่ย
เจ็บครับ
เจ็บแต่ไม่ตายหรือจะเอาตายแบบไม่เจ็บ
ไม่เอาทั้งสองอย่างครับ
อย่างน้องแก้มว่าน่ะ เรามาทำงานเพื่อชาติ มันต้องตระหนักไว้พี่
ใช่ ลืมไปเลยนะความกลัว
ว่าแต่ว่ามันก็ลืมยากเหมือนกันนะ ระเบิดมันลงโครมโครมมันหัวเราเลยอ่ะ ใช่
นี่มันธรรมดาถ้าเป็นระเบิดนาปาล์มบ้านทั้งหลังก็ไม่เหลือ
ขนาดนั้นเลยครับผู้กอง
ใช่น่ะสิ
เด็กตื่นเลยครับผู้กอง
ผู้กองคะตื่นแล้ว ค่อยๆลุกขึ้นนะลูก
ไหนๆมาคุยกันหน่อยสิ หนูชื่ออะไรล่ะ
ชื่ออะไรครับ
หนูพูดได้ไหม
ได้ค่ะ พ่อหนูอยู่ไหน
พ่อหนู จากหนูไปแล้ว
จากไปไหน
ไปสวรรค์แล้วลูก
สวยยังไง หนูไม่เข้าใจ
สวรรค์ก็หมายถึงว่า ข้างบนน่ะพ่อขึ้นไปข้างบนเรียบร้อยแล้ว
ไม่เข้าใจ
เด็กยังไม่เข้าใจอ่ะ พาไปพักข้างในดีกว่าอากาศหนาวจัด เดี๋ยวจะเป็นหวัด
โอเคค่ะ ไป
น่าสงสารเด็กนะครับผู้กอง
พ่อเสียซะแล้ว